เรื่องนี้ต้องคุย โดยแนทนรินทร์พัฒน์
เครื่องเล็มขนน้องชาย KAÏ GROOMING ยอดขายอันดับหนึ่งของไทย หมดปัญหาขนรุงรังด้วยนวัตกรรม SAFETECH ปลอดภัย ไม่บาด ไม่คัน ขนขึ้นใหม่ไม่เป็นต่อ ให้คุณได้สะอาดมั่นใจไปกับ KAÏ GROOMING นะครับ สวัสดีครับ พบกับรายการเรื่องนี้ต้องคุยนะครับ เจอกันในช่วงค่ำๆทางดูบอลกับแนทเหมือนเช่นเดิมนะครับ หลังจากที่เมื่อคืนที่ผ่านมาเจอฟูลแลมไปเรียบร้อย ชนะไป หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ในเรื่องของรายละเอียดเกม ในเรื่องของการวิเคราะห์แมตช์แข่งขันอะไรต่างๆนะครับ ก็ไปรับชมกันได้นะครับ ที่รายการ Football Bloody Hell นะฮะ แต่ว่า เรื่องนี้ต้องคุยครับ คลิปช่วงค่ำวันนี้เนี่ย ผมพาไปโฟกัสกับสิ่งที่ ขโมยซีนเหมือนกันนะครับ ก็คือบทสัมภาษณ์ของรูเบน อโมริมหลังเกมที่ชนะฟูลแลมครับ ซึ่ง ผมต้องเล่าก่อนว่าผู้สื่อข่าวเนี่ยนะครับ เขาถามเรื่องมาคัส แรชฟอร์ด ไม่รู้กี่ทีต่อกี่ทีนะครับ คือแรชฟอร์ดเนี่ยโดน drop ไป คือนัดที่ไม่ได้เล่นเกมแรกนะครับ ก็คือเจอแมนซิตี้ใช่ไหมครับ ในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ กลางเดือนธันวาคมที่ผ่านมา และหลังจากวันนั้นคือแรชฟอร์ด ไม่ได้ลงสนามให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกเลยครับ ผู้สื่อข่าวก็ ถามทุกครั้งเลยนะครับแรชฟอร์ดเป็นยังไงบ้าง อัปเดตสถานการณ์ให้เราได้ฟังกันหน่อยนายอโมริมก็ตอบทุกครั้งครับว่าเฮ้ยโฟกัสที่เกมเถอะ คุณต้องมองไปที่เกมการแข่งขันนะ เราต้องคว้าชัยชนะในเกมนี้ให้ได้นะครับ แต่ผู้สื่อข่าวก็ถามทุกรอบทุกรอบ ความอดทนของรูเบน อโมริม ก็เริ่มที่จะน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งล่าสุด มีประโยคทองเลยครับ อโมริมบอกว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับเหตุผลในการเลือกนักเตะลงสนามของเขาเนี่ยนะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลย สุดท้ายเขาต้องการนักเตะที่ มีความพร้อมที่สุดทำในสิ่งที่นักฟุตบอลควรจะทำนะครับในทุกๆวันในการฝึกซ้อมทุกครั้งในรายละเอียดทุกอย่างในการใช้ชีวิต คุณต้องทำหน้าที่ในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพที่ดีที่สุด คุณต้องทุ่มเท คุณต้องมุ่งมั่นตลอดเวลา ประโยคทองคือ ถ้าจะให้เลือกส่งชื่อระหว่าง นักเตะที่ไม่ทุ่มเท ซึ่งเขาไม่ได้บอกว่าใครนะครับ กับฮอร์เก้ไวเทลซึ่งเป็นโค้ชประตูของอโมริมเนี่ยอโมริมบอกว่าเขาเอาฮอร์เก้ไวเทลไปนั่งข้างสนามดีกว่า นักเตะที่ไม่ทุ่มเท แต่เขาไม่ได้พูดชื่อแรชฟอร์ดนะครับ นี่แหละมันคือความ มีสไตล์ครับในการให้สัมภาษณ์ของรูเบน อโมริม บางทีมันก็ดูเป็นคำพูดที่ค่อนข้างแรง ชัดเจนนะครับ แล้วก็ดูชนเหมือนกันนะ ดูแหลกไปข้างหนึ่งเหมือนกันนะครับ มันหมายความว่า โค้ชประตูวัยห้าสิบกว่าปีเนี่ยนะฮะ มีความสำคัญมากกว่านักเตะที่ไม่ทุ่มเทซะอีกเออก็ค่อนข้างชัดเจนดี นะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ย ผมจะย้อนไปพูดถึง เหตุการณ์ต่างๆครับ ที่แสดงให้เห็นว่าในช่วงประมาณสัก สองถึงสามเดือนที่ผ่านมาที่อโมริมเข้ามาทำงานเนี่ยไอ้คำว่าแหลกกันไปข้างเนี่ยมันก็เข้ากับเขาเหมือนกันนะครับ อ่ะผมไปที่ ประเด็นในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แล้วกันย้อนกลับไป คือมันเป็นเกมที่แรชฟอร์ดกับกานาโชไม่มีชื่อทั้งสองคนจำได้ไหมครับ ตอนที่แรชฟอร์ดไม่มีชื่อและกานาโชไม่มีชื่อผู้สื่อข่าวก็ถามว่าเฮ้ยสองคนนี้หายไปไหนอะไรแบบนี้นะครับณตอนนั้นเนี่ยอโมริมก็บอกว่า มันไม่มีอะไรเลยครับ คือการที่จะลงเล่นให้กับทีมได้เนี่ย มันต้องมีฟอร์มในสนามซ้อมที่ดีใช่ไหมครับ ฟอร์มในสนามแข่งขันที่ดีนะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดที่อโมริมเน้นมากก็คือว่า คุณต้องเป็นตัวอย่างที่ดีคุณต้องสร้างบรรยากาศที่ดีนะครับ เป็นผู้เล่นที่จะช่วยยกระดับห้องแต่งตัวขึ้นมาอันนี้คือสามข้อที่อโมริมบอก นะครับแล้วก็จริงๆแล้วเราก็รู้ว่าแรชฟอร์ดเนี่ย หายไปเลยนะครับโดนตัดออกจากทีมไปเลยแล้วก็ตอนนี้กำลังดีลกับ อาจจะเป็นดอร์ทมุนด์หรือว่าบาร์เซโลนาคือยังมีโอกาสในการย้ายทีมนะครับ ส่วนในเคสของกานาโชเนี่ย อ่ะถ้าไม่นับสถานการณ์ตอนนี้ที่มันก็มีโอกาสที่จะไปเชลซีกันนะครับถ้าสมมติว่าตกลงราคากันได้แต่ว่า เหมือนอาโมริมก็พยายามจะปรับกานาโชเหมือนกันนะครับ มันมีช่วงที่กานาโชถูก drop แล้วก็มีช่วงที่กลับมาลงสนามตามปกติ ไอ้ช่วงที่ถูก drop เนี่ย ผู้สื่อข่าวก็ไปทำข้อมูลมาครับประมาณว่า มันต้องย้อนกลับไปเกมน่าจะกับวิตอเรียพาลเซนนะครับเกมยุโรปแล้วก็กานาโชเนี่ย เป็นตัวสำรองในเกมวันนั้นนะครับ ในช่วงที่อโมริมนะครับกำลังจะแบบ brief แผนกานาโชอยู่ข้างสนามเลยคือกานาโชกับกำลังจะลงครับอยู่ข้างสนามเตรียมเปลี่ยนตัวลงละ สุดท้ายนะครับ เจ้าตัวเนี่ยดันไป หันหลังให้นะครับ มองไปทางโน้นมองไปทางนี้คือแสดงความไม่ใส่ใจต่อการพยายามที่จะ brief แผนสั่งการของโค้ช นี่เลยเป็นสาเหตุนะครับว่า ทำไมกานาโชถึงถูก drop นะครับ ฉะนั้นผมว่าอาโมริมเองก็มีความเด็ดขาดเหมือนกัน นะครับคือ เราก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายกานาโชจะถูกขายจากทีมหรือเปล่าผมว่าอาโมริมเองก็ไม่ได้ดูใจร้ายกับกานาโชแล้วก็ถึงขนาดที่ว่าจะไม่เขาลงเล่นเพราะว่าเราก็ทราบอยู่ว่าพักหลังๆเนี่ยกานาโชก็ได้ลงสนามนะครับในเกมสำคัญสำคัญของทีมไม่ตัวจริงก็ตัวสำรองตลอดมาแต่ เมื่อใดก็ตามที่กานาโชแสดงให้เห็นว่าไม่ใส่ใจไม่มีสมาธิ ไม่มีความมุ่งมั่นคุณขาดโฟกัส อโมริมก็พร้อมจะ drop นะครับ ยังมี อีกหลายเรื่องนะครับที่แสดงให้เห็นว่าอโมริมค่อนข้างจะ ตั้งมาตรฐานไว้สูงเซตมาตรฐานไว้สูงแล้วก็มีความเด็ดขาด คุณจำได้ไหมครับเกมที่เสมอกับลิเวอร์พูลสองต่อสองโอ้โห ณตอนนั้นเนี่ย แฟนๆแมนยูไนเต็ดก็เตรียมใจครับไปที่แอนฟิลด์ นะครับคือได้แต้มหนึ่งก็บุญแล้วอะนะครับถ้าแพ้เนี่ยโอเคแพ้ลูกสองลูกยังถือว่าไม่ได้ย่อยยับมากคือสถานการณ์ตอนนั้นคือลิเวอร์พูลเขานำอยู่หัวตาราง เราเนี่ยกลางค่อนล่าง มันก็เลยมีมุมความคิดที่ว่า เฮ้ยสุดท้ายการได้หนึ่งคะแนนที่แอนฟิลด์เกือบชนะเนี่ยเป็นผลการแข่งขันที่ดีนะ สุดท้ายอโมริมนะครับให้สัมภาษณ์ว่า เฮ้ยผมโกรธนะ คือมันไม่ได้โกรธที่เกมนี้แต่โกรธว่าทำไมเกมก่อนหน้าเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยแพ้นิวคาสเซิลใช่ไหม แพ้วูฟแพ้บอร์นมัธมาทำไมเกมก่อนหน้าเนี่ย เราไม่เห็นมุ่งมั่นทุ่มเทกันแบบนี้เลย ทำไมเราไม่เห็นโฟกัส เกมอื่นๆแบบที่โฟกัสเกมใหญ่แบบเจอลิเวอร์พูลอย่างเงี้ยเจออาร์เซนอลอย่างเงี้ย นะครับคิดดู พอเจออาร์เซนอลเสร็จบรูโน่ยังบอกเลย นะครับว่าไอ้เกมต่อๆไปเวลาเจอทีมกลางทีมเล็กๆเนี่ยนะครับทีมล่างๆของตารางเนี่ยขอเล่นแบบนี้ด้วยนะ ฉะนั้นคุณคิดดูนะครับว่า คุณได้หนึ่งคะแนนแล้วก็เป็นหนึ่งคะแนนที่ใหญ่มากๆกับลิเวอร์พูลนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ย ไม่พอใจยังนะครับขอโฟกัส ไปที่ การต้องชนะต่อเนื่องคือ โอเคได้ผลการแข่งขันแบบนี้มันก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ว่ามันต้องมีการตั้งเป้าหมาย ไปตลอด นะครับและแม้ว่าจะชนะเนี่ย แต่มันก็ต้องมองย้อนไปถึงจุดที่ เราทำได้ไม่ดี เราพลาดที่ตรงไหน นะครับพลาดที่อะไร และควรที่จะทำให้มาตรฐานเนี่ยมันถูกยกระดับไปอย่างสม่ำเสมอ นะครับ อ่ะยาวไปหลังจากจบเกมเจอลิเวอร์พูล นะครับเกมเจออาร์เซนอลก็โอเค ผ่านช่วงต้นเดือนมาจนกระทั่งเกมเจอไบรตัน เกมเจอไบรตันเนี่ยนะครับเราก็ทราบกันอยู่แพ้ไปหนึ่งประตูต่อสาม มีสองเหตุการณ์เกิดขึ้น เหตุการณ์แรกก็คือหลังจบเกมเลยอโมริมบอกว่านี่คือทีมที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ นะครับแม้ว่าหลังจากนั้นเนี่ยอโมริมจะออกมาบอกกับสื่อว่าเฮ้ยเขาพูดแรงเกินไปนะตอนนั้นคือเขาไม่พอใจที่ทีมไม่ควรที่จะมีอันดับอยู่ตรงนี้สถานการณ์ของทีมนะครับมันอยู่ช่วงล่างของตารางขนาดนี้ แต่ว่าณตอนนั้นหลังจบเกมอโมริมบอกจริงนะครับว่านี่คือทีมที่ <laughs> แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์คือแรงมากนะครับ มันเหมือนกับว่านักเตะตอนนี้ที่อยู่เนี่ยโอ้โหพวกเขาคือ ชุด ผู้เล่นของทีมที่โอ้โหต้องเป็นตราบาปย่ำแย่มากอะไรแบบนี้ ผมมองว่านะบางทีมันก็เป็นการแบบ วัดใจเหมือนกันนะครับอย่างที่ผมพาดหัวคลิปไปว่าแหลกกันไปข้างหนึ่งก็คือไอ้มุกเนี้ยถ้าสมมติว่ามันปลุกใจนักเตะได้นะมันก็ดี นะครับเพราะอโมริมเขาพูดมาตลอดนะว่าเขาอยากช็อกนักเตะแรงๆนะครับพยายามจะกระตุ้นนักเตะด้วยยาแรงให้ได้ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะครับการพูดคำว่าแย่ที่สุดตั้งแต่สโมสรนี้เคยก่อตั้งมามันแรงมากนะครับ ก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายเนี่ย นักเตะจะมีการตอบสนองยังไง แต่เอาจริงๆนะอโมริมเพิ่งย้ายมานะครับเพิ่งมาคุมทีมไม่นาน นะครับแล้วก็สถานการณ์ทางการเงินสโมสรมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นฉะนั้นสมมติว่าเฮ้ย นักเตะคนหนึ่งไม่อยากให้โค้ชอยู่ต่อแล้วเนี่ย <laughs> มันก็ไม่ง่ายนะมันก็ไม่ง่ายนะครับและจริงๆผมว่าสโมสรเนี่ยนะควรที่จะหันไปมองที่นักเตะเหล่านี้คือโค้ชทำหน้าที่ได้ไม่ดีจัดแผนวางแผนไม่ดีนะครับแท็กติกไม่ดีก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์ประเมินโค้ชในหน้างานของโค้ชไป แต่คุณจะปล่อยให้นักเตะเนี่ยมันลอยนวลตลอดเวลาไม่ได้ นะครับสุดท้ายเนี่ยนักเตะก็ต้อง มีมาตรฐานของตัวเองด้วย นะครับไม่ใช่ว่าเช้าชามเย็นชามเล่นดีเกมนึงเล่นไม่ดีเกมนึง นะครับคือมันต้องไปด้วยกันโค้ชเราวิจารณ์อยู่แล้วนะครับแต่นักเตะจะลอยตัวไม่ได้เหมือนกัน เสร็จปุ๊บให้สัมภาษณ์กับสื่อใช่ไหมครับว่าทีมที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับแล้วเราก็มาทราบทีหลังว่า ไอ้หลังเกมเจอไบรตันนี่แหละนะครับทีวีเสียหายเลยเพราะอโมริมโกรธมากนะครับมีน้ำโหอย่างยิ่ง ว่าทำไมลูกทีมเนี่ยเล่นได้ย่ำแย่ สับปะรังเคต้องใช้คำนี้ นะครับขนาดนั้น เนี่ยครับทั้งหมดทั้งมวลนะ ผมไม่รู้ว่าผมลืมเรื่องไหนไปหรือเปล่า นะครับเอาตั้งแต่การตัดแรชฟอร์ดออกจากทีมทำโทษกานาโช นะครับแล้วก็ พูดว่าทีมเนี้ยแย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ทีวีพังแล้วก็เรื่องล่าสุดนะครับ เอาชื่อโค้ชประตูใส่ เป็นตัวสำรอง ดีกว่า ใส่ชื่อนักเตะที่ไม่ทุ่มเทเห็นปะ มันก็เป็นเขาเรียกว่าไงครับเป็นยาแรงจริงๆนะผมว่าอโมริมพยายามที่จะวาง เขาเรียกว่าไงให้ยาแรงกับนักเตะอยู่ในเวลานี้ใช้คำว่าวางยาไม่ได้ต้องใช้คำว่าให้ยาแรงกับนักเตะอยู่ในเวลานี้ แต่สุดท้ายเนี่ย มันจะได้ผลหรือเปล่าคือเขาบอกว่าไงครับไอ้ไอ้เรื่องของการปกครองคนเนี่ยมันต้องมี พระเดชแล้วก็พระคุณใช่ไหมคือไอ้ฟากของ พระเดชเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติแต่ผมเชื่อว่าในฟากของพระคุณเนี่ยอโมริมก็น่าจะมีนะครับเพราะว่าเขาเป็นอดีตนักฟุตบอลแล้วก็รู้สึกว่าเพิ่งแขวนซัดมาไม่นานคือเขาเข้าใจว่า นักเตะเนี่ยชอบอะไร นะครับ ในหัวอกของนักฟุตบอลเนี่ยเขาต้องการอะไรฉะนั้นผมว่าอโมริมรู้ดีเพียงแต่ว่าผมว่า จุดที่มันจะตัดสินผลงานเขาเลยนะครับน่าจะเป็นเรื่องของแท็กติกแล้วก็ผลงานในสนามมากกว่า ผลการแข่งขันการเก็บแต้มนะครับ ซีซั่นนี้อันดับเป็นยังไง คือเข้าใจแหละว่ามันยังไม่ได้ตัวผู้เล่นเข้ามาเสริมเลยนะครับแล้วก็อโมริมยังไม่ได้สร้างทีมเลยนะแต่ว่า ฤดูกาลนี้ต่อให้จะบอกว่าเป็น pre-test นะครับเป็น pre-season อะไรก็ตามแต่ว่ามันก็ควรจะต้องมี การแสดงให้เห็นแล้วว่าเฮ้ย ไหวพริบกึ๋นในการแก้สถานการณ์ต่างๆการจัดทีมการวางแผนเนี่ย มันมีแววที่จะไปต่อได้นะครับฉะนั้นเนี่ยผมว่า ไอ้เรื่องของ ยาแรงที่อโมริมใส่ไปกับนักเตะเนี่ย ผมว่าถ้าสมมุติว่า เขามีความเด็ดขาดพอทั้งในเชิงพระเดช แล้วก็มีจิตวิทยาที่ดีพอในเชิงพระคุณเนี่ยมันจะไปได้นะแต่ผมว่าจุดที่ตัดสินเขาจริงๆคือ ไอ้ช่วงเนี้ยงานยากที่ใช้นักเตะ ที่ไม่ให้คนที่ตัวเองซื้อนี่แหละนะครับ มันจะเป็นจุดตัดแล้วว่า ไอ้การแก้ไขสถานการณ์ของอโมริมตรงนี้นี่นะครับ มันเหมือนโอเคเราอาจจะบอกว่า ถ้าเป็นเชฟอาหารญี่ปุ่นใช่ไหม คุณก็ควรจะมีวัตถุดิบอาหารญี่ปุ่นหมดเลยถูกไหมครับคือคือวัตถุดิบมันต้องตรงกับที่ที่เชฟจะไปทำแต่ขณะเดียวกันมันก็คงจะมีบางสถานการณ์ที่แบบโหเปิดตู้เย็นมาแล้วมันมีวัตถุดิบน้อยมากแต่ว่าคือเชฟต้องรังสรรค์อาหารที่มันอร่อยอร่อยไหมกับคนกินให้ได้ผมว่านี่คือสิ่งที่อโมริมจะต้องทำให้ได้เหมือนกัน พร้อมๆกันกับเรื่องของจิตวิทยา นะครับการให้สัมภาษณ์คำแรงๆพระเดชพระคุณสิ่งเหล่านี้ มันต้องรวมกันครับ เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันก็เป็นผู้จัดการทีมที่ คือเรารู้ว่าดีที่สุดในในในโลกฟุตบอลตลอดกาลคนหนึ่ง นะครับแต่ว่าสิ่งที่ป๋าโดดเด่นคือเรื่องจิตวิทยาเรื่องแทคติกป๋าก็มีครับคู่ไปกับจิตวิทยาฉะนั้นสองส่วนนี้ต้องเท่าๆกันนะครับทุกท่านคิดเห็นอย่างไรกับความเด็ดขาด นะครับหรือว่าความเป็น hard man ในการให้สัมภาษณ์ นะครับแล้วก็การเป็น hard man ในการดูแลห้องแต่งตัวของอโมริมคุณคิดเห็นอย่างไรก็ลองพิมพ์คอมเมนต์มาไว้ที่ด้านล่างนะครับแต่ว่าเรื่องแท็กติกในอโมริมอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบนะ ก็ต้องค่อยๆปรับกันไปนะครับประมาณนี้ครับช่วงท้ายขอบคุณด้วยนะครับกับทาง KAÏ GROOMING นะครับช่วงนี้เนี่ยก็มีโปรโมชั่นดีๆนะครับอยู่ที่ด้านล่างนะครับแล้วก็นอกจากสีดำแล้วก็ยังมีสีฟ้ากับสีเบจ นะครับสนใจก็คลิกลิงก์ที่ด้านล่างได้นะครับก็ไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้กับทาง KAÏ GROOMING นะครับโอเคครับท่านใดก็ตามที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งสักคนละหนึ่งครั้งจะเป็นพระคุณอย่างสูงแล้วก็ท่านใดก็ตามที่อยากจะลงโฆษณากับรายการเรื่องนี้ต้องคุยนะครับ on air กันในช่วงค่ำแบบนี้นะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ add ไลน์มาที่ แอท ไซน์ talk to nat ครับตามที่ปรากฏอยู่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับโอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ